ครับพี่น้องตอนนี้ผมเองอยู่บนเรือนะครับ พี่น้องของพี่น้องที่มาที่อยู่ที่บางใหญ่ซิตี้นะครับ แล้วก็อยากจะมีโอกาสได้ฟังความเห็นเขาว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาของเขาที่เขาต้องการคืออะไรที่ คอนโดเอื้ออาทรที่อยู่ในบางใหญ่นะครับ ไม่ไม่ทราบชื่ออะไรนะครับแนะนำชื่อ
ค่ะ ชื่อนุ้ยค่ะ
ครับผม
เออคือแต่ละตึกอาจจะมีเด็กอ่อนโดยมากเนี่ยที่ปัญหาหลักคือเด็กอ่อนแต่ละตึกเนี่ยอย่างน้อยมีประมาณห้าถึงหกคน
ครับ ครับ
แล้วคือช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานหรือเป็นน้ำเข้าออกก็ลำบาก อยากให้มีหน่วยงานที่เอานมอ่ะเข้ามาให้เด็กอ่อนมั่งแพมเพิร์สนมพวกเนี้ย
อ๋อครับผมครับครับโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับนี่เป็นปัญหาหนึ่งที่แบบหลายฝ่ายจะไม่ได้มีโอกาสได้คิดนะหรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับ เด็กๆนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ช่วยกับคนเหล่านี้นะครับหรือว่าท่านสามารถสื่อสารผ่าน Facebook แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปนะครับบอกกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะมีโอกาสได้ช่วยเด็กๆเหล่านี้นะครับ
แยกแยกไล่ไปไล่ไป ถ้าทำไมมันมาทางเดียวกับกูวะ นั่นไม่ไป
ตอนนี้เรากำลัง
เออ โน่ไม่เป็นไรผู้ใหญ่มีจราจรทางนี้ไปทางนี้เด้อ
ตอนนี้เรากลับมาเรากำลังจะออกไปด้านหน้าของบางใหญ่นะครับที่เป็นทางด้าน
หลบเลย
หรือเราเมื่อวานนี้ก็มาออกทางนี้เหมือนกันนะครับ
บอกเลยหลบเลยหลบเลย
วันนี้น้ำท่วมสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีข่าวว่าที่บางบัวทองเนี่ย ผนังกั้นน้ำแตกนะครับซึ่งมี ชาวบ้านแถวนี้ก็พูดกันว่ามีโอกาสที่น้ำจะขึ้นสูงถึงประมาณสองเมตรนะครับ นี่ก็เป็นรถของเทศบาลเสาธงหินนะครับที่ จริงๆแล้วมันก็เป็นรถ
ขนาดนั้นนะกำลังอยาก
เกี่ยวกับงานช่างนะครับก็เอามาบรรทุกคน
ไม่พูดถึงไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง ที่ตึกมันมีใครอยู่หน้าตึก เมื่อกี้
พี่นะพี่นะพี่นะ